รู้สึกท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยก็เปิดเผยการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ เห็นบอกว่าเรื่องของการเจรจาเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชาอาจจะยังไม่จบง่ายๆ ส่วนเรื่องการฟ้องร้องกัมพูชาและผู้นำกัมพูชาที่รุกรานอธิปไตยไทยนั้น ก็จะฟ้องด้วยกฎหมายภายในประเทศ แล้วก็จะยังไม่มีการฟ้องร้องด้วยกฎหมายระหว่างประเทศนะครับคุณชัยนันท์
ค่ะ เรื่องนี้ค่ะทางด้านของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนะคะเมื่อวานนี้ค่ะท่านได้เปิดเผยถึงเรื่องการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.นะคะโดยมีสองประเด็นหลักๆนะคะที่ท่านสรุปออกมาก็คือ เรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งอยู่ในขั้นที่เฝ้าระวังก็ไม่ได้มีการขยายออกไปแต่มีการกระทบกระทั่งกันบ้างค่ะซึ่งก็ต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดส่วนเรื่องของการเจรจาเขตแดนก็ยืนยันว่าอาจจะไม่จบง่ายๆนะคะอาจจะต้องรอประชุม อาร์ บี ซี ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้แล้วก็จะมีการประชุม ที บี ซี ในวันที่ แปดถึงสิบ กันยายนนี้เช่นกันที่เสมราชประเทศกัมพูชานะคะซึ่งท่านก็ได้บอกนะคะว่าก็ได้ให้ทางหน่วยงานราชการเนี่ยที่เกี่ยวข้องก็มีการดำเนินการแจ้งเตือนให้เป็นรูปธรรมแล้วก็ชัดเจนเป็นเอกภาพให้มากขึ้นมีการประสานค่ะกันอย่างเต็มที่และฝากเตือนว่าอย่าตกเป็นเหยื่อของข้อมูลที่สร้างความสับสนและสร้างความไม่เข้าใจในพี่น้องประชาชนหรือว่าขบวนการ ไอ โอ ก็คือข่าวที่ออกมากันอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะซึ่งเป็นข่าวบิดเบือนแล้วก็ข่าวไม่เป็นความจริงก็คือขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายค่ะให้เอาประเทศ
อืม
ประเทศชาติเนี่ยอธิปไตยของประเทศทรัพย์สินและชีวิตของประชาชนเป็นที่ตั้งส่วนเรื่องของการดำเนินคดีทางกฎหมายกับทางกัมพูชาที่ใช้กำลังทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์รุกรานอธิปไตยของประเทศไทยนะคะก็ได้มีการพิจารณาแล้วและทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้รับมอบหมายให้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสามเนี่ยเป็นศูนย์ที่รวบรวมรวบรวมนะคะเรื่องที่รับเรื่องราวร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนเนี่ยก่อนที่จะส่งให้กับทางอัยการสูงสุดเพื่อรับหน้าที่ในการฟ้องทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นการฟ้องภายในประเทศค่ะโดยผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่อยู่นอกประเทศและจะยังไม่มีการฟ้องร้องโดยใช้กฎหมายระหว่างประเทศส่วนเรื่องของการยุบศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่าสบทกนั้นนะทางด้านของท่านรองนายกภูมิธรรมท่านก็บอกนะว่ายังไม่ได้พูดเลยว่าจะยุบสักคำหนึ่งนะ
เออ